เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารเกี่ยวกับวงการรถยนต์ ฝากกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ Isuzu mu X เตรียมสู้กับ Fortuner ใหม่ สวัสดีครับเพื่อนๆ หลายวันที่ผ่านมามีภาพหลุดการวิ่งทดสอบของ Toyota Fortuner รุ่นใหม่ ออกมาให้เห็นกันอย่างต่อเนื่อง ซึ่งก็ยังไม่ชัดเจน แต่ถ้าดูจากภายนอกนั้น ในส่วนที่ต่างจะมาพร้อมกับล้อแม็กลายใหม่ พร้อมการพ่นสีคาลิปเปอร์เบรกเป็นสีแดง ในส่วนของยอดขายในกลุ่ม พี พี วี Isuzu mu X มียอดขายในเดือนพฤษภาคม สองพันยี่สิบเอ็ด อยู่อันดับที่สอง รองจาก Toyota Fortuner ซึ่งมียอดขายอยู่ที่ สองพันยี่สิบสาม คัน ในส่วนของ Isuzu mu X มียอดขายอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม คัน ทางทีมงานจึงลองตัดต่อหน้าใหม่ของ Isuzu mu X ว่าแบบไหนจะออกมาสวยและลงตัวให้เพื่อนๆได้รับชมกัน สำหรับเพื่อนๆแล้วคิดว่า Isuzu mu X ควรจะปรับปรุงหรือแก้ไขในส่วนไหนบ้าง เพื่อเตรียมที่จะต่อกรกับเจ้าตลาดที่กำลังจะมามียอดขายอันดับหนึ่งในกลุ่ม พี พี วี พร้อมเสริมทัพด้วย Fortuner รุ่นใหม่ ที่คาดว่าจะเปิดตัวภายในปลายปีนี้ หากเพื่อนๆชอบคลิป ฝากกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ